สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดฟุตบอลวันนี้วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลและการสำคัญทั่วทุกมุมโลก ไม่พลาดนะครับ ทีเด็ดดีๆแบบนี้สามารถกดติดตามกด subscribe เข้ามาได้โอกาสชนะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ก็คัดมาแล้วแบบนี้ทุกวันวันละสองตัววันละสองคู่ตามกันมาได้นะครับ ช่วงนี้นะฮะก็ฟุตบอลลีกใหญ่กลับมาเตะกันเยอะชอบลุ้นชอบเชียร์เชียร์แบบกับเราโปรโมชั่นเยอะมากค่าคอมมิชชั่นก็มีแถมมีลิงก์และซับสามารถสร้างรายได้ให้กับท่านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่พลาดนะคลิกเข้ามานะครับสนใจสอบถามแอดมินได้นะครับเราจะไปที่ลีกเอิงฝรั่งเศสทีเด็ดของเราวันนี้ลอริยองเปิดบ้านพบแรนนะครับคู่นี้แม่งอันดับคะแนนใกล้เคียงกันนะเจ้าบ้านอันดับเจ็ดทีมเยือนอันดับห้านะครับราคาเปิดมาเจ้าบ้านต่อครึ่งลูกนะ ผลงานคู่นี้เจอกันมาแล้วหกเกมหลังล่าสุดเป็นแรนนะทีมเยือนดีกว่าชนะไปสี่เกมแพ้ลอริยองเกมเดียวเองเสมอหนึ่งนะครับนะทีมเยือนดูดีกว่าชัดเจน สิบเกมหลังล่าสุดลอริยองก็มีชนะสามเกมเสมอสี่แพ้ไม่สามนะครับฟอร์มถือว่าทรงๆอัตราการบวกบวกไปสี่เสมอหนึ่งแล้วก็เสียไปสี่เกม ห้าสิบ ห้าสิบนะครับใช้ได้ลอริยองในบ้านปีนี้สิบเกมหลังสุดที่ผ่านมาชนะไปสี่เสมอสามแพ้สามฟอร์มใช้ได้เลยนะฮะอัตราการบวกในบ้านดูดีขึ้นหน่อยนะครับบวกไปหกเกมเสียสี่เกมคิดเป็นตัวเลขกลมๆก็อัตราการบวกในบ้านถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ส่วนแล้วนะฮะทีมเยือนฟอร์มสิบเกมหลังล่าสุดนี่ก็มีแพ้สามเกมเสมอหนึ่งแต่ถือว่าเก็บชัยได้เยอะนะครับถึงหกเกมนะอัตราการบวกอ่ะบวกไปสี่แล้วก็เสียไปสามเกมเท่านั้นเสมอหนึ่ง เปอร์เซ็นต์การบวกสูงนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ส่วนแลนเกมเยือนสิบเกมหลังล่าสุดเหนียวแน่นมากๆเก็บชัยได้ดีด้วยนะครับชนะไปสี่เกมเสมอสามแพ้สามเกมเท่านั้นบวกดีด้วยนะบวกไปห้าเสมอหนึ่งเสียไปสามเกมบวกไปหกด้วยซ้ำอ่ะบวกหกเกมนะโอเคโดยรวมถือว่าหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะผมชอบทีมเยือนแลนว่ะดูราคาอีกทีหนึ่ง ราคาโอ้โหทีมเยือนต่อครึ่งลูกว่ะนะทั้งที่อันดับคะแนนใกล้เคียงต่อแพงเว้ยต่อทีมเยือนนะ ราคาเปิดมาแลนต่อครึ่งลูกได้เต็มครับรองได้ หนึ่งจุดเก้า ถ้าต่อปป หนึ่งจุดเจ็ดสี่ เจ้าบ้านได้เต็มเลยนะฮะผมมองว่าแลนน่าเชียร์ว่ะนะ เฮ้ยมีราคาหนึ่งน่าเล่นว่ะลอริยงในบ้านนะครับลองครึ่งคุบลูก หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ นะผลงานช่วงหลังแลนดีกว่าแล้วก็ผลงานเจอกันมาแลนก็ดีด้วยนะลูกหนึ่งน่าจะมีเปล่าวะถ้ามีก็เล่นแลนก็ได้นะ เอาเป็นว่าเชียร์แลนแล้วกันปปและครึ่งลูกนะแบ่งเล่นคู่นี้ครับคิดว่าทีมเยือนฟอร์มดีผลงานเจอกันมาก็ดีช่วงหลังบุกดีด้วยครับจัดแลนทีมเยือนได้เลย ส่วนคู่สองจะไปที่ฟุตบอลฟินแลนด์ลีกครับนะเป็น เอช เจ เค เฮลซิงกิเปิดบ้านพบมารีฮามนะครับเจ้าบ้านฟอร์มดีปีนี้อยู่อันดับหนึ่งบนตารางคะแนนของลีกฟินแลนด์นะส่วนมารีฮามอันดับเก้าราคาก็เปิดมาตามทรงต่างกันแปดอันดับต่อไปถึงลูกควบนะครับ ผลงานคู่นี้เจอกันมาหกเกมหลังล่าสุดนะมารีฮาม ชนะไปสองเกมเฮลซิงกิเจ้าบ้านเหนือกว่าครับชนะถึงสี่เกมนะครับโอเคมาดูฟอร์มเฮลซิงกิกันหน่อยสิบเกมหลังล่าสุด ชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้ไปห้าฟอร์มไม่ดีว่ะบวกอ่ะ บวกไปห้าเกมเจ้าหนึ่งเสียสี่โดยรวมดีอ๋อ มันแข่งยูฟ่าไงแชมเปี้ยนลีกเนี่ยแพ้เบติสนะแพ้โรม่าแล้วก็แพ้รูโกเลต แล้วก็มีเสมอไป รูโกเลตโอ้โหเล่นแชมเปี้ยนลีกเสมอเกมเดียวไม่ชนะใครเลยนะ ฟอร์มในบ้านครับเฮลซิงกิสิบเกมหลังล่าสุดส่วนใหญ่จะแพ้แพ้แชมเปี้ยนลีกเนี่ยแพ้แชมเปี้ยนลีกเรเบติสนะแพ้โรม่าอะไรเงี้ยนะโดยรวมในบ้านก็ชนะไปถึง หกเกมเสมอหนึ่งแพ้ไปสามนะครับแต่เล่นในลีกผมว่าผมว่าไว้ใจได้นะเล่นในลีกก็ สอง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สอง หนึ่ง ในลีกเล่นดี ในบ้านบวกไปห้าเกมเสมอหนึ่งเสียไปสี่เปอร์เซ็นต์การบวกสูงนะครับผมว่าในลีกดีมากนะไปแข่งถ้วยนอกก็ค่อนข้างหนักหน่อย มาตรฐานทีมมันต่างกันหน่อยนะครับสิบเกมหลังล่าสุดมาเลฮามฟอร์มก็ถือว่าดีนะฮะชนะไปถึง ห้าเกมเสมอสองแพ้ไปสามบวกก็ บวกไปห้าเสียห้าทรงๆนะครับส่วนมาเลฮามเกมเยือนสิบเกมหลังล่าสุดก็ชนะไปสี่เกมเสมอสองแพ้ไปสี่ดูทรงๆนะแต่บวกดีว่ะบวกไปถึงเจ็ดเกมนะแล้วก็เสียสามเกมเท่านั้นเกมเยือนบวกถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะขอดูก่อนว่าขาดไหมเจอกันมาช่วงหลัง เฮลซิงกิ หนึ่งศูนย์ เฮลซิงกิ สองศูนย์ ขาดหนึ่ง เฮลซิงกิ หนึ่งศูนย์ ไม่ขาดว่ะไม่ขาดผมลองไหมเนี่ย <laughs> เล่นแบบนี้ลองนะราคาเปิดมาลูกควบนะอยู่เจ้าบ้านเฮลซิงกิ หนึ่งจุดเก้าหก นะครับลอง หนึ่งจุดเก้าหก ถ้าต่อลูกครึ่งเจ้าบ้านได้เต็ม ลองมาเลฮามได้ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะเอาเป็นว่าผมกั้นใจลองดีกว่าถ้าแพ้ลูกหนึ่งรับทรัพย์เลยเจ้าบ้านเฮลซิงกิต้องชนะสองลูกครับผมว่าช่วงหลังยิงไม่ค่อยขาดด้วยส่วนใหญ่ก็จะเฉือนชนะนะแล้วก็รักษาสกอร์แบบนี้นะครับผมมองว่าแพ้ลูกเดียวลองมาเลฮามลูกครึ่งได้เลยทีเด็ดสองคู่นะชอบตามกันมาได้ครับโปรโมชั่นเยอะมากค่าคอมมิชชั่นก็มีแถมมีลิงก์รับทรัพย์ตัวนี้สามารถสร้างรายได้ให้กับท่านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยสนใจก็คลิกลิงก์เข้ามานะครับสอบถามก็ได้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ
Icons eight Music.